สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BANK ZOYER นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวการแกะเครื่อง OPPO reno 7z 5G นะครับ คือเครื่องอาการโดนน้ำมานะครับ ภาพเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ อันดับแรกเราจะใช้ไดร์เป่าฝาหลังนี่นะครับ เป่าฝาหลังให้กาวละลายนะครับ นำไดร์มาเป่ากันนะครับ เป่าประมาณสัก1 นาทีนะครับ ไม่ต้องเป่าร้อนมากนะครับ วนวนวนด้านขอบนี่นะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันดับต่อไปนะครับนำแผ่นพลาสติกนะครับ ค่อยๆเลาะขอบไปนะครับ หรือว่าใครเลาะไม่ได้ก็นำแผ่นโลหะนำร่องมาก่อนนะครับ แผ่นโลหะนี่นำร่องค่อยๆเลาะไปนะครับ ระวังสีถลอกนะครับ ค่อยๆนำร่องงัดขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แผ่นพลาสติกเลาะตามนะครับ ประมาณนี้ครับ ค่อยๆเลาะนะครับ บางรุ่นก็สีถลอกนะครับ รุ่นนี้ก็เหมือนกันครับ ค่อยเลาะไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าใครกาวเหนียวก็เป่าอีกรอบได้นะครับ ค่อยๆงัดครับ ค่อยๆงัดฝาออกนะครับ ประมาณนี้ครับเนี่ยกาวสองหน้านะครับ แล้วต่อไปเราก็จะขันน็อตนี่ออกให้หมดครับ เดี๋ยวเราค่อยมาทำความสะอาดครับด้านหลังครับ แล้วต่อไปนำไขควงแฉกนะครับ ขันน็อตนี่หมดเลยนะครับ น็อตที่เก็บไว้ให้ดีนะครับ อย่าทำหายนะครับ แมปนะครับ แล้วต่อไปก็ จิ้มถอดซิมออกก่อนนะครับ ใช้เล็บสอดนะครับ รออย่างนี้นะครับ ใครไม่มีเล็บก็เอาแผ่นพลาสติกนะครับรอขอบนะครับ ประมาณนี้นะครับ <coughs> แล้วต่อไปเราถอดแบตเตอรี่ออกก่อนครับ นี่นะครับ แผ่จออยู่ด้านล่างเลยนะครับ ต่อไปก็ถอด แผ่จอนะครับ ประมาณนี้ครับ ไปแล้วใช้ไดร์เป่านะครับ เป่าหน้าจอนะครับ ให้กาวละลายนะครับ มานี้นะครับ แล้วต่อไปนะครับเราใช้พลาสติกนะครับ ใช้แผ่นโลหะนี่เลาะน้ำร่อมก่อนก็ได้นะครับ นี่นะครับ นะครับ แล้วเลาะขอบไปนะครับ ค่อยๆอ้านะครับ นะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ครับ โอเคนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดนี่นะครับ เศษกาวเศษกระจกนะครับ ถ้ามีกระจกก็แล้วไปนะครับ ครับ นะครับ ระวังตัวกล้องนี้เลยครับ ตัวกล้องนี้เป็น กล้องสแกนลายนิ้วมือนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวทำความสะอาดนี้ เดี๋ยวเราไปลองจอเลยนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นจอใหม่นะครับ อันดับแรกเราต้องลองจอก่อนนะครับ อันนี้เรา ได้ลองประมาณหนึ่งแล้วครับ อันนี้รุ่นนี้สแกนลายนิ้วมือได้นะครับ อันนี้ครับ เดี๋ยวเราให้ดูอีกรอบหนึ่งครับ นะครับ สแกนลายนิ้วมือได้ เดี๋ยวเราจะลบให้ลูกค้านะครับ อันนี้แค่ลองก่อนครับ ลองก็วนๆไปนะครับ ประมาณ 10 นาที 20 นาทีนะครับ ลองให้ชัวร์ก่อนนะครับ ก่อนที่ติดกาวนะครับ เอาติดกาวไป เราไม่สามารถเคลมได้นะครับ ถ้าจอมีปัญหานะครับ วนๆไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วใครจะลองนานกว่านั้นก็ได้นะครับ เพื่อความชัวร์ โอเคนะครับ ประมาณนี้ อันนี้เราก็ลองได้ประมาณหนึ่งแล้วครับ อันดับแรกปิดเครื่องก่อนนะครับ มันรุ่นนี้ปิดได้ครับ ปิดเครื่องก่อนนะครับ แล้วต่อไปก็ถอดแบตเตอรี่ก่อนครับ แบตเตอรี่ แล้วก็ถอดแผ่จอนะครับ โอเคนะครับ แล้วต่อไปนะครับ แล้วก็แกะ แผ่น อันนี้ออกนะครับ นี่เป็นตัวสแกนนะครับ แล้วก็แกะนี่ออกนะครับ ตัว ปิดพลาสติกด้านหลังนะครับ แค่นี้นะประมาณนี้ครับ แล้วต่อไปเราก็เอากาวนะครับ ติดหน้าจอมาติดนะครับ ตัวนี้เว้นไว้นิดนึงนะครับ จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็เช็ดออกหน่อยก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปก็สอดแผ่จอลงไปเลยนะครับ ปึ๊บ กดให้ตรงล็อกนะครับ แล้วก็เช็ดเศษกาวนี่นะครับ ลงล็อกให้สนิทก่อนนะครับ กบจอนะครับ ประกบนี้นะครับ แล้วกดเปิดเครื่องเลยนะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็นำยางรัดมารัดนะครับ แล้วก็ติดสกอตเทปสติ๊กเกอร์นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ ทิ้งไว้1ชั่วโมงครับติดสติ๊กเกอร์ ประมาณนี้นะครับหรือว่าใครใช้ยางรัดรัดก็ได้นะครับแต่อย่ารัดแน่นนะครับ ทิ้งไว้1ชั่วโมงก่อนครับ เดี๋ยวครบ1ชั่วโมงเราค่อยมาแกะนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็ครบ1ชั่วโมงแล้วนะครับ แล้วต่อไปเราก็จะประกอบเครื่องครับอันดับแรกปิดเครื่องก่อนนะครับ ปิดเครื่องนะครับแล้วก็นำ ตัวครอบนี้นะครับ ตัวครอบนี้ประกบลงไปเลยนะครับ ถอดยังไงก็ประกอบอย่างนั้นนะครับรุ่นนี้จะไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับนะ ต่อไปก็นำไขควงมาขันน็อตได้เลยนะครับ ขันน็อตให้ครบนะครับ ปรับก่อนครับปรับมุมกล้องแป๊บหนึ่งครับ โอเคนะครับแล้วต่อไปเราก็มาติดวอยกันนะครับ วอยประกันทางร้านนะครับ แล้วเราจะประกันหนังงานซ่อมนะครับ1เดือนนะครับ ต่อไปนะครับเราก็นำ กาวติดหน้าจอนะครับ นี่เราจะเอาแบบใสนะครับ ติดทับไปเลยนะครับ ประมาณนี้ครับแล้วประกบลงไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ลองเปิดเครื่องครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ใช้ยางรัดรัดนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเก็บเศษกาวหน้าจอนี่อีกรอบหนึ่งนะครับ ใช้ยางรัดรัดเลยนะครับ ยางรัด แป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้กาวมันเซตตัวนะครับ เราก็สามารถใช้ยางรัดรัดได้นะครับ ใครจะติด กาวหน้าจอ ใช้ยางรัดก็ได้นะครับ แต่อย่ารัดแน่นนะครับ ประมาณนี้ครับ รัดไปครึ่งชั่วโมงหรือว่า1ชั่วโมงก็ได้นะครับ ให้กาวแห้งสนิทนะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับประมาณนี้ เดี๋ยวผมก็ขอตัวจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด ไลค์นะครับ กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ